อ่ะนั่งสมาธิทำแบบนี้นะคะทุกคนนะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะก่อนที่จะนั่งสมาธิก็นะคะนั่นก็สวัสดีนะคะบางทีครูก็แบ่งแบ่งปันเพราะว่าครูก็รีบเหมือนกันละค่ะอ่าเวลามันก็ค่ำแล้วเนาะ ก็อยากพักผ่อนบ้างบางทีอ่ะพักผ่อนไม่เพียงพอพอนอนไม่อิ่มก็ตื่นสายก็ไปขายขนมช้าตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่บางคนก็เก่งนะ ครูบอกเลยว่าตั้งแต่ครูไปขายขนมฝักบัว อ่าแล้วครูเปลี่ยนความคิดนะครูก็เจอกัลยาณมิตรนะ ที่เขาให้กำลังใจเราก็เจอเพื่อนดีๆแต่บางทีอ่ะ ในส่วนของสังคมอ่ะเวลา เราอ่ะ ทำผิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองเรา ในแง่ไม่ดีนะเขาก็พูดถึงเราไม่ดีเมื่อมีครูก็คือโกรธเหมือนกันค่ะ ครูก็ ไม่ยังไม่เป็นพระอรหันต์เนาะทุกคนนะ แต่ครูก็สวดมนต์ออกไปนั่นแหละค่ะนะคะบางทีครูก็ ด่ากลับคืนเลยค่ะ นะคะเออครูเชื่อว่าหลายคนอ่ะก็เป็นเหมือนกันบางทีอ่ะเออ ยุ่งอะไรกับชีวิตเรานักหนาจริงไหมคะเออ มันก็อดไม่ได้ที่แบบเราก็นี่แหละสันดานกูก็เป็นแบบนี้แหละเออ กูก็ด่าเป็นเหมือนกันนะเว้ย กูไม่ใช่ที่แบบว่า จะให้ใครมาดูถูกเหยียดหยาม ตัวครูได้ขนาดนั้นนะคะเออ จริงไหมคะเพื่อนๆนะคะเออบางทีอ่ะเวลาเราทำอะไรผิดศีลข้อไหนข้อไหนก็แล้วแต่แล้วมันมีคนรู้อ่ะนะมันมีคนพูดใส่หูเรายังไม่ห่างถึงห้าวิเลยมันมันบอกพื้นเขาแล้วสี่จ้าพี่น้องเออนะคะ บางทีมันอดไม่ได้อ่ะกูก็ใส่เลยค่ะกูก็ด่าเลยค่ะอะไรประมาณเนี้ย แต่มันทำให้เรารู้ว่าพอแล้วแหละต่อไปเนี้ย ฉันน่ะสวดมนต์ออกไปนะ ไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรม กับใครอีกแล้วนะ จะ ทำแต่ความดีสร้างบุญสร้างกุศล จะทำให้คนอื่นรักเรานะ แล้วทำให้มีบริวารได้เยอะแล้วจะเป็นคนดีอ่ะเหมือนคนสำเร็จให้ได้ที่ครูติดตามหลายคนนะคะ ครูติดตามในยู TikTok เนี่ยนะคะมีตั้งแต่น้องดิวบ้างนะพิมพ์ริพายบ้างคนสำเร็จที่เขาแบบเขามีเงินเยอะๆอ่ะ แล้วเขาก็แจกอันนั้นอันนี้ลูกค้าเขาแจกของขวัญปีใหม่อั่งเปาบ้างทำดีกับลูกค้าบ้างอะไรเงี้ย เพราะเขาก็มีสัจจะเหมือนกันแหละว่าเฮ้ยเขารวยแล้วเขาจะช่วยคนใช่ไหม วันที่เขาไม่มีอ่ะเขาก็อยากได้เงินแหละแต่พอเขามีแล้วเขาก็คืนสู่สังคมอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ได้ว่าจะเอาไปอะไรเยอะแยะหรอกเนาะขอแค่แบบมีเงินปลดหนี้แล้วอ่ะ หาเงินเองได้ไม่ต้องเดือดร้อนใครแล้วแค่นี้แหละ คนเรามันพอใจแค่นี้ นะคะ ถ้าเราพอใจได้เราจะมีความสุขนะคะ